ก็ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทรถเราต้องล็อกอยู่เราต้องล็อกรถก่อน แล้วจะใช้รีโมทสตาร์ทก็กดค้างไว้ กดค้างไว้ประมาณห้าวิครับ พอครบห้าวิเดี๋ยวปล่อยเลยเข้า auto start เอง ครับเอาสตาร์ทเครื่องอัตโนมัติเอง พอสตาร์ทเครื่องเสร็จแบบนี้นะถ้า ถ้าเขาสตาร์ทให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่เดี๋ยวเขาจะมีไฟเลี้ยวสองครั้งกับเสียงสองครั้งบอกว่าเขาสตาร์ทแล้ว รอสักครู่จะมีไฟเลี้ยวกับเสียงขึ้น นะครับแล้วก็ เวลาเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทไว้แบบนี้ ถ้าเราไม่กดอะไรในนี้เลยไม่ล็อกไม่คลายไม่ดับเครื่องด้วยรีโมทอีกสิบนาทีเดี๋ยวมันจัดการดับตัวเองเลย นะครับอีกสิบนาทีมันจะดับของมันไปเอง แต่ถ้าเรากดคลายล็อกแล้วขึ้นไปขับรถมันจะไม่ดับขับได้เลย
อืม
อย่างสมมติว่าเราวอร์มเครื่องด้วยรีโมทสตาร์ทเสร็จปุ๊บ กดรีโมทคลายล็อกขึ้นไปขับรถคือขับเลยมันไม่ดับ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้กดอะไรในนี้เราสามารถกดดับเครื่องตอนนี้ได้เลยกดดับเครื่องได้ กดค้างไว้ประมาณห้าวิครับเขา auto ดับไปเลย ครับดับรถให้ โอเคนะครับอ่ะตัวปุ่มนะครับมาดูปุ่ม ตัวปุ่ม push start เนี่ย มันใช้แทนกุญแจรถได้เลยนะครับพอใช้แทนกุญแจรถได้มันจะใช้เปิดปัดน้ำฝนได้ นะครับเพราะว่ารถตัวเนี้ยเวลาจะเปลี่ยนปัดน้ำฝนอ่ะมันไม่สามารถดึงก้านปัดน้ำฝนขึ้นได้เลย นะครับถ้าจะเปลี่ยนปัดน้ำฝนหรือจะล้างเช็ดกระจกกระจกนะครับกด push start สามครั้งครับ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ แล้วก็ดึงก้านปัดน้ำฝนเข้าหาตัวครับสักครู่มันจะวิ่งขึ้นมาหยุดอยู่ตรงนี้อัตโนมัติเอง นะครับก็จะขึ้นมาหยุดให้ตรงนี้เลยหยุดตรงนี้นะครับ สองอัน ครับแล้วก็จะให้มันวิ่งกลับลงไปก็ดึงก้านปัดน้ำฝนเข้าหาตัวเหมือนเดิม ครับก็จะวิ่งกลับลงไปของมันเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ยถ้าเราจะใช้สตาร์ทเครื่องยนต์ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ เราต้องเหยียบเบรกก่อนครับพอเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา
อ่า
กดหนึ่งครั้งครับเขาออกสตาร์ทเครื่องอัตโนมัติเองไม่ต้องกดค้างนะครับ
ครับผม
อ่ะพอสตาร์ทเครื่องเสร็จ ในระหว่างนี้ถ้าเราปิดประตูสนิททุกบานครับขับรถมันจะ auto lock ให้ ครับถ้าเราเหยียบเบรกครับก็ auto lock ให้นะครับ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แบบเนี้ยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ลงจากรถได้นะไม่ต้องดับเครื่องนะครับลงมาได้เลย เอารีโมทลงมาด้วย สตาร์ทไว้เปิดแอร์เปิดไฟหน้าเปิดได้ทุกอย่างครับล็อกรถไว้ได้ด้วย ครับ ประตูล็อกไว้กดรีโมทล็อกได้เลยเราไปธุระสมมติแวะเซเว่นเราไม่ต้องการดับเครื่องลงมารีโมทล็อกเลย กลับมาเอารีโมทกดคลายล็อกขึ้นรถเองได้เลยไม่ต้องเรียกคนในรถมาเปิดให้นะครับถ้ามีคนอยู่ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้อย่างนี้ได้เลยกลับมาก็ คลายล็อกแบบนี้ขึ้นได้เลย อ่า แล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ยใช้แทนกุญแจรถนะครับก็คือถ้าเราต้องการเปิดวิทยุแต่เราไม่สตาร์ทเครื่อง ไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเข้าไปเลย กดหนึ่งครั้งเป็น เอ ซี ซี เอ ซี ซี จะเปิดวิทยุได้
อ่าครับ
กดอีกครั้งเป็นไฟ on ครับมันจะเปิดไฟหมดทั้งคันเลยเปิดหมดทุกอย่างเลย กดอีกครั้งมันจะปิดอย่างเงี้ยครับ มันจะวนครับเป็นวงกลมเลย เอ ซี ซี on แล้วก็ off นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสมมุติว่าเราเปิดวิทยุฟังอยู่เงี้ยกดหนึ่งครั้งเปิดวิทยุฟังอยู่ เราต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์เลย เราเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทเลยก็ได้ครับไม่ต้อง ไม่ต้องกดวนให้มันปิด ครับเราเหยียบเบรกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วกดสตาร์ทเลย นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ย มันจะเป็นการขโมยเป็น security ด้วยนะครับคือถ้าเราล็อกไว้ ถ้าเราล็อกไว้นะครับ มันจะไม่ให้สตาร์ทเครื่อง เราจะใช้ใช้ปุ่ม push start ไม่ได้แล้วก็มันก็จะเป็นการขโมยด้วยถ้ามีคนเข้ามาเงี้ยมันก็จะร้องนะครับ แล้วมันก็ไม่ให้สตาร์ทนะครับมันจะสตาร์ทไม่ได้นะ เราต้องคลายล็อกก่อน รถต้องอยู่ในโหมดคลายล็อกแล้ว นะครับคลายล็อกเรียบร้อย มันถึงจะสตาร์ทแบบนี้ได้ สตาร์ทเครื่องได้
แล้วฟังก์ชันที่ว่าเอ่อที่ให้ไป
ครับเดี๋ยว
เอ่อ car care เนี่ย
เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ตัวนี้ ถ้าเราลงจากรถดับเครื่องลงจากรถนะครับ เราลงมาเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่ล็อกรถเนี่ยหรือรีโมทเดินห่างหรือ auto lock มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ นะถ้าเราลงจากรถมาเลย ถ้าเราไม่ล็อกรถนะครับเราลงมาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ล็อกรถนะถือรีโมทเดินห่างจากรถไปเลยสามเมตร ครับระบบ auto lock มันอัตโนมัติให้ สามเมตรก็ระยะประมาณท้ายรถครับ อ่าก็ล็อกให้ ครับถ้าเราถือเข้าใกล้รถระยะหนึ่งเมตรครับมัน auto คลายล็อกเลยประมาณเมตรหนึ่งประมาณแถวๆนี้ นะครับมันก็จะคลายล็อกให้ นะแล้วก็ลูกกุญแจอยู่ในนี้นะมาดูใกล้ๆลูกกุญแจอยู่ในนี้ มันจะมีตัวลูกศรให้เลื่อนได้ครับมีมีสลักอยู่ตรงนี้เรากดสไลด์ปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ดึงออกมาได้มีลูกกุญแจอยู่ในนี้
อืมอืม
ถ้ารีโมทถ่านหมดเอาเนี่ยออกมาไขเปิดรถได้นะครับหรือเอามาเปลี่ยนถ่านก็งัดตรงนี้ได้เลยมันบิดอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
มันมีบาร์รับอยู่ตรงนี้
ครับครับ
นะครับสองตัวมีมีกุญแจอยู่ทั้งสองตัวเลย อ่ะนี่เขามีให้สองตัวมีกุญแจอยู่ทั้งสองอันเลย อย่างนี้นะครับ